เกร็ด ท่านผู้ชม อากาศร้อนเมื่อวานนี้ตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงรปภที่อยู่ในป้อมของศูนย์รถ หมดสติ ในป้อมมีพัดลมอยู่ตัวเดียววัดอุณหภูมิตอนนั้นสามสิบเก้าองศา กู้ชีพรับแจ้งเหตุโชว์รูมรถยนต์แห่งหนึ่งที่ปากเกร็ดติวานนท์ เกิดอาการช็อกหมดสติรปภท่านนี้เนี่ยหมวย
ที่เกิดเหตุเป็นหน้าป้อมแลกบัตรเข้าออกของโชว์รูมนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ไปพบร่างของนายจงศิริอำนวยสารอายุ ห้าสิบห้า ปี นอนชักหมดสติตาเหลือกแล้วที่คิ้วด้านขวาก็มีแผลแตกด้วย คาดว่ารปภน่าจะล้มฟาดไปกับพื้น หมวกแก๊ปก็ตกอยู่ข้างตัวด้วย เจ้าหน้าที่ช่วยกันปฐมพยาบาลนะคะ ก็ตรวจวัดอากาศตอนนั้นอุณหภูมิคือ สามสิบเก้า
โอ้
ทางกู้ชีพบอกนะคะ บอกว่าชาวบ้านแจ้งมาพอไปถึงเนี่ยก็คือเห็นในสภาพที่อาการชักเกร็งตาเหลือกแล้วก็กัดฟันด้วย ก็ช่วยกันปฐมพยาบาล คาดว่าน่าจะมาจากอากาศที่ร้อน แล้วในป้อมก็มีแค่พัดลมตัวเดียวช่วยระบายอากาศนะคะ
และตอนนั้นอยู่ลำพัง เพื่อนร่วมงานว่ายังไง
พอพวกผมมาถึงก็ไปถึงนู่นครับ ก็ชักตอนตอนแรกๆก็เลือดเลือดออกปากครับ
อืมอืม
มีอะไรออกปากเป็นน้ำลายฟูมปาก
แล้วตอนตอนถามเขารู้เรื่องไหม
ไม่รู้เรื่องครับ ชักกัดฟันอย่างเดียวครับ
อ๋อตอนนี้ที่ได้ได้สติไหม
ได้ครับ
ยังได้สติอยู่ใช่ไหม
ได้ครับ หายชัก แต่ว่าฟังอันนั้นแหละแต่ว่า
อ่า แต่ต้องได้ออกซิเจนเพิ่ม
ใช่ครับ
นี่แหละฮะท่านผู้ชมครับ อ่ะขอให้ปลอดภัยนะ เนี่ยถ้าไม่มีใครเห็นนะ
อ๋อ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
พอล้มลงไปแล้วฟาดตรงนั้นแล้วก็ชัก